ไม่น่าล่ะคนเขาถึงได้บอกกันว่า สมัยนี้ลูกหนี้ต่างหากที่เป็นนายคน <laughs> ไปเลยลัมบี้ พอได้แล้ว หยุดแค่นั้นแหละ ที่ข้ากลับมาในหลัวฟูครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะมอบตัวกับสหพันธ์ และเผชิญหน้ากับบาปในอดีต หากจากกันในครั้งนี้ คงไม่ได้พบกันอีกแล้วชั่วชีวิต คมดาบนี้ไม่หวนกลับ ฮึด แสงจันทราล้อมเป็นดาบ ข้าผู้กล้าเหนือเมฆาเอ๋ย จนได้เวลา บอกลาซึ่งกันและกันแล้ว